เรียนเชิญประธานในพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
สีฟ้าไม่ส่งล่ะ
หลวง ทั้งหมดตรง ทำความเคารพ เรียนเชิญประธานในพิธี ดร.วิรัญยุพา ณ สงขลา วางพานพุ่มเงินพุ่มทองหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งหมดตรง ทำความเคารพ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดร.วิรัญยุพา ณ สงขลา ประธานมูลนิธิหลวงตาน้อย องค์กรสาธารณประโยชน์ ในนามของคณะผู้บริหาร คณะกรรมการ และเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดมิได้ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศพระวรกาย พระปรีชาสามารถ และพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างมิได้ทรงเหน็ดเหนื่อยย่อท้อ พระราชกรณียกิจนานับประการ การยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ล้วนเป็นที่ประจักษ์และจารึกอยู่ในดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าเสมอมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา อันยิ่งใหญ่ ทรงเป็นแบบอย่างอันประเสริฐของสตรีไทย ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ พระมหากรุณาธิคุณอันแผ่ไพศาลนี้ ได้นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญวัฒนาถาวร แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรี
หน้าที่มูลนิธิหลวงตาน้อย ขอเรียนเชิญประธานในพิธีกล่าวนามทรงพระเจริญสามครั้งค่ะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปร่วมกัน